ขอน้อมกราบถวายความเคารพ พระมหาเถระพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขออำนวยพรและเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน รายการ พุทธภูมิสู่สุวรรณภูมิ ในวันนี้ กับผมและอาตมาภาพ พระครูประหลัดสุวัฒนพุทธิคุณหรือพระอาจารย์วิเชียร เจ้าวาดวัดไทยเวรุวันมหาวิหารนครราชคฤห์ รัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย ซึ่งได้รับความ เมตตาจากท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวี ผู้อำนวยการ ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติ วัดพระรามเก้า ท่านอำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่ถ่ายทำซึ่งในโอกาสที่เดินทางกลับมาจำพรรษาที่ประเทศไทย ท่านได้ปรารภถึงว่า แดนพุทธภูมิ ประเทศอินเดียและเนปาลเป็นต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนาเป็นดินแดนที่สำคัญเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธทั้งหลายทั่วโลก สมควรอย่างยิ่งที่จะได้กล่าวถึงและก็นำมาเล่าสู่กันฟัง จากบุคคล ที่ได้ ใช้ชีวิตอยู่ในแดนพุทธภูมิจริงๆเป็นต้นว่ากระผมและอาตมาดังนั้นก็ด้วยความเมตตาของท่านได้อำนวยความสะดวก ในคราวครั้งนี้ ดังนั้นเทป ชุดนี้จะว่าด้วยเรื่อง ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ตอนที่ว่าด้วยธรรมราชิกสถูป ธรรมราชิกสถูปนั้น เวลาเราไปถึงที่สารนาถ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี รัฐอุตตรประเทศสาธารณรัฐอินเดียซึ่งเป็นพุทธสังเวชนียสถานแห่งที่3นั้น ธรรมราชิกสถูป อาจจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปัจจุบัน มองเห็นตั้งแต่ฐานรากของสถูปหรือฐานรากของ พระเจดีย์ ซึ่งในสมัย ก่อนหน้านี้ไปโดยประมาณ350ปีโดยประมาณย้อนหลัง ก็จะเป็นองค์สถูปเหมือนกับ ธรรมเมกสถูปที่ปรากฏอยู่ณปัจจุบันนี้ แต่เนื่องด้วยว่าย้อนหลังไปโดยประมาณ350ปีโดยประมาณ พระราชาแห่งกรุงพาราณสี ได้เสด็จเดินทางมาที่นี่ และมาเห็นธรรมราชิกสถูป จึงอยากจะทราบว่าข้างในนั้นมีอะไร เมื่ออยากจะทราบว่าข้างในนั้นมีอะไรแล้วก็เลยสั่งให้ ทหาร หรือคนงาน แกะเอา ลวดลายต่างๆหรือแกะเอาก้อนอิฐก้อนหินซึ่งก่อเป็นองค์พระเจดีย์อยู่นั้นออกทีละชิ้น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 จนในที่สุดก็เหลือเฉพาะฐาน ดังที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งก็เป็นที่น่า ยินดีและอัศจรรย์แก่พระราชาซึ่งมีพระนามว่าพระเจ้าเชตสิงนั้น ได้เห็น พระอบซึ่ง แกะสลักว่าข้างในพระอบนั้นมี พระอัฐิหรือพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ ด้วยความที่พระองค์ทรงนับถือศาสนาฮินดู พระองค์เกรงว่า พระอบหรือพระบรมธาตุ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ค้นพบนั้น เป็นห่วงพระพุทธเจ้าว่าเกรงว่าพระองค์จะไม่ได้ขึ้นสู่สวรรค์ ก็เลยอัญเชิญพระอบนั้น ไปลอยที่ฝั่งแม่น้ำคงคา ที่ตรงนู้นแหละตรงที่ท่าทัศวเมธ ในใจกลางกรุงพาราณสี อย่างไรก็ตาม นั่นเป็นความเชื่อของคนแต่ละยุคแต่ละสมัย ปัจจุบันนี้ธรรมราชิกสถูปซึ่งถือว่าเป็นพระสถูปที่พระเจ้าโศกมหาราชทรงสร้าง พร้อมกับธรรมเมกสถูป วัตถุประสงค์ที่ทรงสร้างก็คงจะเป็นการระลึกนึกถึงว่าสถานที่แห่งนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนากันที่สองอันมีชื่อว่าอนัตตลักขณสูตร พระธรรมเทศนากันที่สองนี้ พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงโปรด พระภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้ง5รูปตามลำดับ จากพระอัญญาโกณฑัญญะ พระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะและก็พระอัสสชิ ว่ากันว่าใน คราวที่พระองค์ทรงแสดงพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเสร็จสิ้นแล้วนั้น วันถัดมาพระองค์ก็ทรงเริ่มแสดงพระธรรมเทศนากันที่สองไปโดยลำดับ โดยการแสดงพระธรรมเทศนากันที่สองนี้ พระองค์ทรงแสดง ตัวต่อตัวหรือบุคคลกับบุคคล พระอัญญาโกณฑัญญะอยู่ฟังพระธรรมเทศนา ส่วนพระอีกสี่รูปก็ออกไป รับอาหารและบิณฑบาต ในภาคเช้าแล้วก็กลับมาแบ่งกันฉัน แล้วก็วันถัดๆไปก็เช่นเดียวกันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแสดง พระอนัตตลักขณสูตรนี้โปรดแต่ละรูปแต่ละรูปเป็นลำดับไป ในการที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาแต่ละรูปแต่ละวันนั้นรวมทั้ง5รูปก็ได้สำเร็จความเป็นพระอรหันต์ คือเป็นพระอริยบุคคลขั้นสูงสุด คือเบื้องต้นนั้นที่ฟังพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นได้ เป็นพระอริยบุคคลในระดับพระโสดาบัน เท่านั้นแต่พอได้ฟังพระธรรมเทศนากันที่สองอันมีชื่อว่าอนัตตลักขณสูตรนี้จึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทุกรูป เนื้อหาสาระในอนัตตลักขณสูตรนั้นมีความสำคัญโดยยิ่ง กล่าวโดยย่อว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นสิ่งที่ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และก็เป็นอนัตตา เพราะว่าไม่สามารถที่จะควบคุมหรือ บังคับให้เป็นไปตามอำนาจของเราได้ เป็นต้นว่าเนื้อหาสาระ หรือว่าชีวิตร่างกายของเราทั้งหมดนี้ เรียกว่ารูปนะเรียกว่ารูปเรียกว่านาม ดังที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราท่านได้สั่งสอน ให้ภาวนาให้กำหนดรู้ รูป รูปก็คือสิ่งที่ปรากฏ ทางตาของเรา เวทนาก็คืออารมณ์ ที่ผ่านเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจให้กำหนดรู้ ว่า เมื่อเราเห็นแล้วเรามีความรู้สึกอย่างไร รู้สึกชอบ หรือไม่ชอบ หรือรู้สึกเฉยๆก็คือให้กำหนดรู้มีสติกำหนดรู้ สัญญาก็เช่นเดียวกัน สัญญาคือความจำได้หมายรู้ความทรงจำ ในอดีตในปัจจุบันที่ผ่านมา คำว่าสัญญานี้คือความจำได้หมายรู้ หลับตาลงเห็นสถานที่ที่เราเคยอยู่เคยไปตอนเป็นเด็ก1 ขวบ2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ จำหน้าพ่อได้จำหน้าแม่ได้จำหน้าเพื่อนได้จำหน้าญาติพี่น้องได้ แล้วก็ความจำชนิดนี้แหละเรียกว่าสัญญาแม้กระทั่งจำตัวหนังสือได้จำคำพูดได้ อันนี้เรียกว่าสัญญา สังขารคือการปรุงแต่ง การปรุงแต่งโดยสภาวะจิตโดยจิตของเราใจของเรา เรียกว่าปรุงแต่งคำว่าปรุงแต่งก็คือจินตนาการ ให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ทั้งที่สิ่งที่ปรุงแต่งนั้น ไม่มีอยู่จริง เป็นเพียง imagine หรือว่าจินตนาการอันนี้เรียกว่าสังขาร รูปเวทนาสัญญา สังขารและก็วิญญาณตัววิญญาณนี้จะเป็นตัวรู้ ตัวรู้นี่จะต่างจากสัญญาตัวรู้เนี่ยรู้ด้วยญาณ รู้ตามสภาวะแห่งความเป็นจริงเป็นตัวรู้ที่ละเอียดลึกซึ้ง คำว่าละเอียดลึกซึ้งตัววิญญาณนี้ก็คือตัวรู้ โดยส่วนใหญ่แล้วคนไทยจะนึกเห็นว่า เวลา ตายไปแล้วเนี่ยมนุษย์เราตายไปแล้วเนี่ยวิญญาณจะออกจากร่างส่วนใหญ่จะเข้าใจดังนี้แต่ว่าวิญญาณในความหมายอันนี้คือวิญญาณที่เรียกว่า ตัวรู้แจ้ง ตัวรู้แจ้ง ดังนั้นสภาวะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณซึ่งเรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ย ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ก็คือเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาสภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ตั้งอยู่ได้ไม่นานแล้วก็จะเสื่อมสลายไป ดังนั้น ในอนัตตลักขณสูตรนั้นมีหลักใหญ่ๆก็คือไตรลักษณ์ลักษณะ ที่เกิดขึ้นคำว่าไตรแปลว่าสามลักษณะที่เกิดขึ้นเสมอกันแก่สังขารทั้งปวงมีสามอย่าง ก็คืออนิจจังอนิจจังคือความไม่เที่ยง สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่เที่ยง ชีวิตร่างกายของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายก็ไม่เที่ยง นะมีความแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่จุติอยู่ในครรภ์ของมารดา แล้วก็ค่อยๆขยายค่อยๆเติบโตเจริญมาตามลำดับ มีขา มีแขน แล้วก็ เจริญวัยตามลำดับจน อยู่ในท้อง ของมารดาครบ9เดือนแล้วก็เกิดหลังจากเกิดแล้วก็มี การเจริญเติบโตมาตามลำดับในการเจริญเติบโตนั้นเรียกว่าความชราเข้ามาเยือน ความแก่เข้ามาหา ชีวิตของเราเนี่ยทุกขณะตั้งแต่วันที่เราเกิดเราคลอดจาก ครรภ์ของมารดาเลยทีเดียว ดังนั้นเมื่อ ให้เราท่านทั้งหลายได้พิจารณาถึงความเป็นจริงเราก็จะทราบชัดว่า สรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย ที่สมมติว่าเป็นตัวบุคคลตัวตนเราเขาเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย ก็เพียงแค่ว่าสมมติเท่านั้นแต่ในที่สุดแล้ว ทั้งหมดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ เมื่อเจริญวัยจากวัยหนุ่มวัยสาวก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่วัยผู้ใหญ่เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่วัยชราวัยแก่วัยชรา ผมก็จะเปลี่ยนแปลงฟันก็จะเปลี่ยนแปลงผิวหนังก็จะเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งเรี่ยวแรง ที่ มีอยู่มาตั้งแต่เป็นเด็กเป็นหนุ่มนั้นก็จะถดถอยลง ห้ามไม่ให้ เปลี่ยนแปลงไม่ได้และไม่อยู่ในอำนาจที่เราจะบังคับให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ ดังนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสพระธรรมเทศนาอันนี้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ให้ได้เข้าถึง ธรรมอันสูงสุด แยกธาตุ ให้รู้ว่าชีวิตร่างกายของเรานี้ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมและก็ธาตุไฟดังกล่าวมาแล้ว ธาตุทั้งสี่ธาตุดินนั้นส่วนที่ มีลักษณะแข็ง เป็นต้นว่ากระดูกเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นผมเป็นขนเป็นเล็บในร่างกายของเรานี้ เมื่อเสื่อมสลายไปก็จะกลายเป็นธาตุดิน ส่วนธาตุน้ำน้ำในร่างกายของเรานี่ก็จะมีน้ำเมือก น้ำตาน้ำเลือดน้ำหนอง น้ำเสลดคือทุกส่วนเนี่ยที่โยงใยวนเวียนไหลไปไหลมาโดยเฉพาะน้ำที่เราดื่มเข้าไปทุกวันทุกวันนี่เราขาดน้ำไม่ได้ ดังนั้นให้ได้พิจารณาถึงความเป็นจริงเรียกว่าแยกธาตุ ส่วนธาตุลมก็มีลมหายใจเนี่ยสำคัญที่สุด ซึ่งในร่างกายของเรานี้จะ ทำงานหนักที่สุดก็คือลมหายใจหัวใจของเรานี่ทำงานหนักที่สุดก็คือไม่ว่า จะอยู่ในอิริยาบถใดตั้งแต่เกิดจนตาย ตั้งแต่เกิดจนตายหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกหายใจสั้นก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงประสงค์ที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้กำหนดรู้กองลม กองลมก็คือลมหายใจเพราะว่าถ้าหายใจ เข้าแล้วไม่หายใจออกนั่นก็หมายความว่าจะต้องสิ้นชีวิตหรือหายใจออกแล้วไม่หายใจเข้าก็จะต้องสิ้นชีวิต ความตายคือการที่จิตดับเนี่ย สามารถที่จะเกิดขึ้นได้กับมนุษย์ของเราทุกขณะแม้กระทั่งสัตว์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ดังนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากที่สุดในชีวิตของเราแต่เราระลึกนึกถึงไม่ได้ ระลึกนึกถึงไม่ได้เพราะขาดการพิจารณาเมื่อเรารู้แล้วว่าชีวิต ของเราประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟกำหนดพิจารณาให้เห็นตามสภาวะตามความเป็นจริงแล้วเราก็จะได้ทราบว่า ทั้งหมดนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์แล้วก็เสื่อมสลายไปเป็นอนัตตา ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ความทุกข์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราในร่างกายของเรากับธาตุทั้งสี่นี้ มีความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นผู้ที่เข้าถึงสภาวะ ธรรมอันนี้เข้าถึงสภาวะธรรมอันเรียกว่าไตรลักษณ์นี้ก็จะเห็นความเป็นจริงของชีวิต เมื่อเห็นความเป็นจริงของชีวิตแล้วก็จะเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความคลายกำหนัด ดังที่เราได้เรียนได้ศึกษามา เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย วิราคะคลายกำหนัด พอคลายกำหนัดหมดแล้วก็จะเห็น สรรพสิ่งเนี่ย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่อยาก ได้ ไม่อยากจะ ให้เกิดขึ้นในชีวิตเรา ดังนั้นจึงเป็น โอกาสดีที่เราท่านทั้งหลายจะได้ระลึกนึกถึง อนัตตลักขณสูตรสูตรว่าด้วยความ ไม่มีตัวตน เรียกว่าเป็นสุญญตาหรือความเป็นซีโร่นั่นเอง ดังนั้นเมื่อชีวิตร่างกายเรายังดำเนินไปอยู่ธาตุทั้งสี่นี่ยังแข็งแรงยังประกอบกันยังลุกได้เดินได้กินได้พูดได้นั่งได้มีเรี่ยวมีแรงมีลมหายใจอยู่นี้ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ดูแลชีวิตและก็ take care ชีวิตของเราให้ดีที่สุด จะยืนตรงไหนก็ให้พิจารณาจะนั่งตรงไหนก็ให้พิจารณาจะนอนตรงไหน ก็ให้พิจารณาจะเดินตรงไหนก็ให้พิจารณาพิจารณาคือเพื่อความปลอดภัย เพื่อความ ปลอดภัย safe จะอยู่บ้าน จะอยู่วัดจะอยู่ท้องไร่ท้องนาหรืออยู่บนท้องถนน จะเดินทางโดย ยานพาหนะใดๆก็เช่นเดียวกัน ให้พิจารณาให้รู้จักการพิจารณาให้ดูแลภาษาทั่วๆไปเรียกว่า take care ตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าชีวิตเป็นของน้อยนิด นะโดยเฉพาะลมหายใจ ดังนั้น ว่าด้วยพระธรรมเทศนาที่พระพุทธองค์ทรงถาม เรียกว่า take interview กับพระภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้ง5แต่ละองค์แต่ละองค์นั้น ทุกองค์เข้าใจชัดเจนว่า ชีวิตร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และก็เป็นอนัตตา ดังนั้นเราท่านทั้งหลายเมื่อมีโอกาสเดินทางมาที่สารนาถป่าอิสิปตนมฤคทายวัน มองไปทางซ้ายจะเห็นสถูป ที่เรียกว่าธรรมราชิกสถูปซึ่งเป็นสถูปที่พระเจ้าโศกมหาราชได้ทรง สร้างไว้เพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้เป็นเครื่องน้อมระลึกนึกถึงว่าตรงนี้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าบรรลุความเป็นพระอรหันต์ บทสวดมนต์ทำวัดเช้าที่เราสวดกันอยู่ทุกวันทุกวันที่ในหลวงรัชกาลที่4นะพระองค์ทรงรจนาเป็นคาถาภาษาบาลี ก็คือบทสวดมนต์ทำวัดเช้าเป็นต้นว่า รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาสัพเพสังขาราอนัตตาติเตมยังโอตินนามหาชาติยา ดังนี้เป็นต้น นั่นถูกต้องที่สุด ให้เราท่านทั้งหลายได้หมั่นพินิจพิจารณาในบทสวดมนต์ทำวัดเช้า โดยการไม่นานเนี่ยเราก็จะได้รู้แจ้งเห็นจริงได้ดวงตาเห็นธรรมพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงพิจารณาชีวิตร่างกายของเราเป็นเช่นไรของคนอื่นก็เป็นเช่นนั้นมนุษย์เป็นเช่นใดสัตว์ดิรัจฉานทั้งหลายที่มีปรากฏอยู่ในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเป็นเช่นไร หรือว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นเช่นไรก็ตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา นี้ตลอดไป นี่คือคุณสมบัติพิเศษที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงค้นพบ ซึ่งสภาวะธรรมอันนี้มีอยู่แล้วในโลกพระพุทธองค์เป็นผู้ทรงค้นพบแล้วก็นำมาบอกมากล่าวให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้ศึกษาได้เรียนรู้และก็น้อมเข้ามาสู่ตน ดังนั้นบทว่าด้วยธรรมราชิกสถูป สถานที่ สถูป ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5และปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์จึงมีความสำคัญดังนี้ท่านใดที่เดินทางไปแสวงบุญมาถึงที่นี่ซึ่งเป็นพุทธสังเวชนียสถานแห่งที่3ขอให้น้อมเข้ามาสู่ตนพินิจพิจารณาว่านี้คือแก่นแห่งพุทธธรรมเรียกว่าเป็นแก่นธรรมแล้วก็ สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ก็ตกอยู่ในสภาวะอันเดียวกันคืออนิจจังทุกขังและอนัตตา ดังนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายได้ เข้าถึงธรรมอันนี้เมื่อเข้าถึงธรรมอันนี้เชื่อแน่เหลือเกินว่า ชีวิตที่เกิดมาชีวิตที่ได้นับถือพระพุทธศาสนานี้ จะเป็นชีวิตที่ทรงคุณค่าแม้นหากว่ายังไม่หมด กิเลสอวิชชาตัณหาและอุปาทานในชาติปัจจุบันก็จะเป็นผู้ที่ใกล้ฝั่งแห่งพระนิพพาน อย่างแน่นอน ขอส่งความปรารถนาดีนี้จากกระผมและอาตมาภาพให้เราพุทธบริษัททั้งหลายไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธในประเทศไทยหรือที่ไม่ใช่ชาวพุทธ ผู้ที่มีสติปัญญาพร้อมได้ใช้เวลาอันเหลือน้อยนิดนี้ได้พินิจพิจารณาให้เข้าถึงหลักสัจธรรมของไตรลักษณ์ ให้ทันกับเวลาที่เราจะต้องละจากโลกนี้ไปก่อนที่ชีวิตร่างกายของเราจะ กลายเป็นรังของโลกแล้วก็เสื่อมสลายไปโดยปราศจากอำนาจที่เราจะควบคุมได้ ขอให้ท่านทั้งหลายเราทั้งหลายได้เข้าถึงธรรมของพระพุทธองค์ ใน การอันสมควรแก่บุญบารมีของเราทุกท่านทุกคนเทินขออำนวยพรและเจริญพร